โอ้สวยงาม ได้แล้ว สำหรับไข่ทรงเครื่อง เมื่อนี้เขาจะมาเบิ้งไอ้ ไข่ทรงเครื่อง
มาหาจ้ามาเฮียนมาเฮียน
มาเรียน ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยคืออาจารย์
นี่คนนี้อาจารย์
วันนี้อาจารย์สองอาจารย์เลยต้องได้เสียค่าครูแล้วมั้ง ธรรมดา ธรรมดาพ่อตู้นิจบ่คิดค่าบ่คิดค่าครูแต่บัดนี้ได้เสียค่าครูนะอาจารย์ หลังจากตีไข่แล้วแล้วบาเลกมา มาแค่ออก เอาออกจาก หน่วยมัน ตามขั้นตอน
แล้ว
และอุปกรณ์ขั้นต่อไป
ใน
นี่ เดี๋ยวใส่ละ อีกอันนึง อ่ะ
โชว์หน่อยโชว์ก่อนโชว์ก่อน
นี่นะคะ
โอเค นี่ล่ะ
อันนี้เขาก็มามาแค่อันนี้ออกนี่
ชึบ
แค่แค่ไอ้มันอันนี้นี่ให้มันเรียบเรียบนี่
แต่งหน้าแต่งไข่แต่งไข่
เออแต่งหน้ามัน
แต่งหน้าไข่ค่ะ
แต่งหน้ามันสวย
อันนี้นักเรียนนะคะมาเรียนด้วย มาเรียนทำไข่ค่ะ
เรื่อยทำความสะอาดมันเนี่ย
สวยงาม
เออ
ทำให้สวยงาม
หลังจากเอาแค่ออกแล้วมันก็เป็นลักษณะนี้ แบบสวยงาม
อืม
แบบสวยงามอ่า มาดีมาเบิ่งวิธีการปรุง เอามาดู มีอะไรมั่งครับ
มีเกลือค่ะ
เอาเกลือ อันนี้สามแผงเอาสามแผงก็แผงละซ้อน
แผงละซ้อนแต่ก็บ่เต็ม
แผงซ้อนโต๊ะด้วยจ้า
แต่ก็บ่เต็มได้จ้าบ่เต็มผักบ่พูน
หนึ่งช้อนโต๊ะ
อันนี้ก็สิพริกไทย
พริกไทยกับประมาณสามพริกกัน
จ้า
ว่ามันเบิดจริง
สองนี่มันมีสองช้อน
โอ้ยังอีกอยู่ ส่วนมากบ่ค่อยตวงมีแต่อันเทเอาเถอะเอาเอามากินมาเถอะ
เมื่อสิบไปติ
เออที่จะสิบเลย
เมื่ออาชีพ เพิ่นเฮ็ดแล้วนะเมื่ออาชีพเนาะเพิ่นบ่ตวงเนา
จ้าเอาเลยนะโอ้ย
เมื่อสิบก็เมื่อเดา
ะ ทำออกมาอร่อยค่ะ
แต่ว่ากระแสบอยู่เด้ล่ะเฮ็ดมาสุเทียกระแสบอยู่เพราะว่าเมื่อเพราะว่ากาเอาเลย
เอาสรุปแล้วอย่างละสามเนาะ
จ้า
แต่ว่าพริกไทยต้องใช้แบบแบบย่างดี มันต้องหอม
อันนี้อันนี้ปลาไล่พริกนี่มันสิหอมรู้สึกว่าสิหอมก็หมูอยู่
อ่า ชูรส
เอาใส่ล่ะอันรสดีก็ดีล่ะเฮ้ยก็คือเอามานำอยู่หั่นก็ดี
รสดีก็ เอาตวงซ่อนตวงซ่อน รสดี
ต้องตวงซ้อนนั่นวะ
เออสามเพื่อกัน
ซ้อน
ช้อน
สองซ้อน สามซ้อนโอเค
โอเค
เอาสุรสกับสาม
อันนี้บ่ฝากบ่ได้บ่เนี่ย
ผู้รสสามช้อนเด้อจ้าเด้อ
ไอ้สุรสไอ้ใส่หลายแซ่บหลาย
เอาบ่เต็มเด้อซ้อนน้อยซ้อนกาแฟบ่เต็มจักเทื่อ
ช้อนซ่าเด้อจ้าผงชูรสผู้ใดอยากแซ่บก็ใส่ช้อนโต๊ะไปเลย
จ้า อันนี้ อยากแซ่บหลายก็ใส่หลาย
อ่า
ก็ว่าใส่หน่อยแซ่บหน่อยแต่มาเข้ากับใส่ก็ว่าไม่แซ่บ
ขอลืมมาเข่าที่ว่าตั้งบ่มาซื่อๆนี่ล่ะผงชูรสเมิด
นี่ล่ะสูตรปรุงมันก็มีตัวนี้ล่ะบ่ได้ใส่พวกซอสพวก
ก็บ่แตกซั่น
ตีโดนๆให้มันแตก
ดีจนแตกคุณแหละ
อันบ่ได้บ่ได้ใส่พวกน้ำปลาพวกซอสใส่แต่ของแห้ง
อืม สามอย่างเนาะ
แม่นแต่ว่าไข่ไข่นี่เจ้าบอกเราบ่สูตรใส่น้ำจักสามแผงใส่
เกลือพริกไทย
เออเออ
เท่าใด ใส่จักหน่อยนะ
ได้หน่อยเดี๋ยวพอบอบอติดพอมันบ่ติด
อืม อันเพราะมันบ่ติดหม้อเพราะมันบ่ติดอันนี้
แค่นี้ตัว
ตอนนี้แล้วแนวแต่ว่าตอนหนึ่งวิธีหนึ่งคนละแต่บอกแล้วนั่นเอาเขาเขาจะเฮ็ด
อ่า
ต่อไป
ต้องอาจารย์ที่ตอนนี้วิธีหนึ่ง
เอาอันนี้ไหม
ก็ถ้ากันเฮ็ดนี่โอ้ยเสื้อสิได้ลุ่มลุกคลุกคลานจัดมาสูตรเดาเนาะบ่ได้มีอาจารย์เนาะ แตกบานเป็นพื้นก็มีลำเทีย
อืม มันหกค่ะมันหกเบาๆค่ะ
อ่าพระโอ้อันนั้นอาจารย์
เบาๆค่ะอาจารย์เบา
เฮ็ดไปหาแล้วนะอาจารย์คุณซ้ำได้เข้ามา
ๆอืม
ออกไปนอกแล้ว
น้ำนี้กินได้วะนี่
ได้ได้ได้
น้ำกินเลยค่ะ
มั่นใจนะ
ก็คือหม้อแล้วก็ ตะแกรง
สำหรับกรองบ่
เออ
เราต้องกรองนะคะเราต้องกรอง
ตะหลิว เอาเอา ตักเทเล็บ กองเล็บ เออ
อะไร
ยกเทเลยก็ได้
ก็เอิ้นเอ้มันน่ะบ่
นะ คอยอัดนั่นเลย ยกเทเลยก็ได้
อืมเอา
บ่แม่นยกเทเลยไหมยกหม้อเลย
เอาล่ะ ลองพื้น เอามาเนี่ย
เอาเอาไว้มา
อันนี้ก็ได้ที่แต่ว่ามันเก่าแล้วอันนี้
เออเอาหันหน้าจะอ่อนเก้าได้อ่อนไม่
บ่นี่ดีมันเก่าเก่าโพด
บ่
อันนี้ของมาตั้งเทศโพดบ่เศร้าโพดเศร้าใส่แล้วแต่ยันคนหัวของมาตั้งเทศ มันติดอันมาอัน
อันไม่ก็มีอยู่
ไอ้นั่นนะไอ้
หันบ่เอาที่ได้มันพวกใหม่นะ
เออ
อันนี้มีเก่า
ต่อไปขั้นตอนต่อไปแล้วก็วางแผงไข่แบบนี้แหละ
อืม
อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว ไข่เราก็จะได้ออกมาแบบนี้อุปกรณ์ต่อไปก็คือ ขวดพลาสติกที่ให้เจ้าเฮ็ดไอ้น้ำหวานนั่นแหละใส่น้ำหวานเนี่ย เอากลับมา
อ่า
เอากลับมา กรอก กรอกให้เต็ม อันนี้เขาต้องเอาไว้ใกล้กันเพื่อมันยังไม่ยากพอดีเป๊ะเลยลงตัว
จ้าอ่า
เป็นแบบมืออาชีพเลย อันนี้ก็คือน้ำเมื่อยกันนอนหมอน
<laughs> หมอนมีหมอนด้วยเด้อค่ะยามเมื่อยกับพิงเลยเพิ่นว่า
บ่มันหกหรอกอุปกรณ์ข้างๆนี่มันเครื่องมือทำมาหากินเบิด
อ่า
เขาก็ดีๆอ่ะกรอกใส่อย่างเดียว
เต็มบ่จ้าเต็มบ่
เต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาค่อยมา เอาเอากาว่าให้มันเต็มละ
ให้ให้ให้พอดีเด้อจ้าเด้อบ่ให้ล้นแล้วล้นมันสิเหี่ย
<laughs> อันนี้เอาเอาพอดีพอดีเต็ม ใส่ไปเรื่อยๆ
เขาก็เขากรอกแล้วเขาก็มาใส่นี่เด้อจ้าในหม้อซึ่ง
เออ วางไปเรื่อยๆเอาเลย
คือบ่เต็มจักเทื่อเหรอ
ฮะ เอาแม่นบ่
หืม ไปใส่มันคือบ่เต็มจักเทื่อมันโยดนี้บ่
เอา
ใช่ไหม
<laughs> แม่นบ่
เออนั่นดิมันเต็มแล้ว
อย่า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 ให้มันเปื้อนอะไรอ่ะ เออเออเอาวางที่เรียง มันมันเจ้าเฮ็ด มันดีอันนั้นโพดนั่นเนี่ย สั้นโพด
หืม
เออเออมันสิเปื้อนบ่แม่นดอก
บ่ให้มันเปื้อนบ่
เออ
อันนี้มือสมัครเล่นเด้อนี่เด้อ
<laughs> มือสมัครเล่น เอาเออแค่นั้นก็แหละพอเออ นี่กาวก็ได้หรอกกาวว่ามันสิเต็มแล้วก็พอไอ้เหี้ย
อืม
แต่เขาต้องเฮ็ดให้มันเต็มแหละแบบเวลาไอ้นั่นมันสิบกมันสิบกลงเนี่ยมัน
มันบ่ขึ้นมาบ่มันสิพอดีแม่นบ่
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว เออมันสิพอดี ให้มันให้มันดันออกมาจักหน่อยก็มันสิงามนะ แล้วแล้วกรอกเต็มแล้ววันนี้หมุนหมุนหมุนอ่ะ หมุนเลย หมุนหมุนหมุน หมุนไปหาเจ้า ไปเลย ไปเลยเจ้าเจ้า เจ้าว่าเจ้าอันวางเทียงบ่ ตอนตอนเจ้าอันวางน่ะ
เที่ยง
เที่ยงบัดนี้เฮาหันมาสิมันสิบ่เที่ยงได้บัดนี้
อืม
จัดให้มันเที่ยงได้บัดนี้ จัดจัดให้มันตรงๆ เออจัดให้มันตรง
เพราะว่าเขาวางเที่ยงแล้วมันถึงยังบ่เที่ยงแมันบ่
เออเออเฮาหมุนหมุนมาเออเออ บัดหาบัดหามันไอ้ บัดหามันเข้าไปนึ่งแล้วมันออกมามันสิ มันสิบกนะมันสิบ่เต็ม มันสิบ่เต็ม นี่แหละเกล็ดเล็กๆน้อยๆ เกล็ดเล็กๆน้อยๆ อันนี้เดี๋ยว นี่แหละเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ แล้วแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ เออ เพิ่น เพิ่นมาฝึกนำให้เพิ่นลงสนามจริงเลย <laughs> ลงสนามจริงเลยครับมันขับรถกับขับกลางถนนเลยนี่ <laughs> มันจะได้รู้ว่าตัวข้อดีข้อเสียข้อด้อยเป็นใดเฮาไปปรับปรุงเอา ส่วนเครื่องปรุงมันมันบ่ยากดอกเฮาสิเติมอิหยังพริกแพงไปก็ได้ มันอยู่กับเฮา คน
ใส่หลายแซ่บหลาย
อืม คนเฮ็ดคือคนเฮ็ดกับข้าวนี่แหละ มันกับเครื่องปรุงกับมันมีแค่นี้แหละเฮาสิเพิ่มอิหยังเข้าไปอีกก็ได้ แล้วจะตามใจฉัน ถ้ามันถ้ามันแซ่บเฮาล่ะผู้อื่นบ่แซ่บก็อย่ามันก็ต้องแซ่บนำกันแหละ ถ้าเจ้าของว่าแซ่บแล้ว ผู้อื่นต้องแซ่บนำเฮา ถ้าเจ้าของว่าแอะบ่แซ่บแบบว่าผู้อื่นกินเขาสิว่าแน่แล้วบัดนี้ <laughs> เอาต้องแซ่บเฮาไปก่อน แต่ผู้อื่นก็สิแซ่บคือกันแหละวะ ครับต่อไปขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการเอาไปนึ่ง เอาออกมาจากออฟฟิศ
มาจากออฟฟิศบัดนี้สิไปหนึ่งบ่โอ้ยมื้อนี้คือแล้วเร็วแต่เนาะมื้อนี้เนี่ย
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่ ไฟ ไฟให้มันอ่อนๆนั่นเอง ให้มันอ่อน อ่อนๆตอนนี้
ตั้งไฟอ่อน
เออไฟอ่อน ไม่ต้องไฟแห้ง แล้วก็ ฝานี่ ฝาว่ามันให้ปิดสนิทนี่ บ่ปิดสนิท
ลงไปแย่ๆบ่ได้ปิด
ปิดสนิทปิดสนิทบ่ได้
ๆอืม
เออปิดเลย ปิดเงียบๆให้มัน ให้มันอายออกให้มันอายออก ปิดทั้งหมดละ แล้วปิด
เขาก็เที่ยวมาเบิ่งดูดูทุกสิบนาทีทุกห้านาทีบอก
ปิดสนิทก่อนเดี๋ยว เอารอรอไปอีกสัก สี่สิบห้านาที นี่ครึ่งชั่วโมง
น้ำน้ำนี่ตั้งพร้อมกันกับไข่นี่เลย
เออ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  ตั้งพร้อมกันเลย ตอนนี้เขาก็ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่น
อืม
เขาก็ปล่อยไปเห็นละ
สักพักหนึ่งเขาบอกว่าเปิดเบิ้ง
อืม สักพักหนึ่งค่อยอ่า
โอ
นี่นี่แสดงว่า
โอเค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 
อันอันนี้
ใกล้แล้วนี่
แสดงว่าใกล้แล้ว
อืม
ถ้าถ้าออกสิ สมัยก่อนเอาไม้จิ้ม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 เบิ่งวันพอยัง
สมัยสมัยนี้บ่จิ้มบ่
สมัยนี้
บ่
สมัยนี้
บ่จิ้ม มันเซียนเซียน
อาศัย
เซียนแล้ว
แล้ว
ประสบการณ์อีกน้อยอีกสักครู่
ตอนใหม่ๆเสียไม้เสียบลูกชิ้นเฮาแม่ไปจิ้มเบิ่ง
อืมปิดอย่าปิดสนิทเด้อจ้าเด้อมันสิมันสิเฮ็ดให้ไข่แตก
เวลาทั้งนี้มันอ้าเย่บ่ได้บัดเจ้าต้องเอาทั้งนี้อ้าไว้ทั้งเจ้าของมันจังสิเบิ่งออก
ใหญ่โพดบ่
ทั้งทั้งรวมมันจังสิเบิ่งหูจัก
อ๋อทางนั้นปิด
อืม
อืม
มันอ่านมาทางนี้
เขาจังได้เบิ่งออกว่ามัน
เออ
แย้มนิดเดียว
พอได้จังใด
เราก็มาเปิดเบิ้งสุดท้ายท้ายสุด โอ้โหสวยงาม ได้แล้ว สำหรับไข่ทรงเครื่อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับก่อนเด้อ อย่าลืม มักกะ กดไลค์ถูกใจกดติดตามให้พ่อตู้นิจเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อตู้นิจเห็นคลิปใหม่ๆต่อไป ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชม